บางคนก็เรียกไซมัสคัตโตะอะไรเงี้ยค่ะ เรียกไซมัสแคทก็ได้ ไซมัสคัตแล้วแต่คนจะเรียก
อืม
เป็นราชาองุ่นญี่ปุ่น
อ๋อ
เป็นอันนี้มันบางแล้วเริ่มเริ่มตัดออกไปบ้างแล้ว
อันนี้ที่ตัดรุ่นก่อนเนาะ
ค่ะ
มันสุกก่อน
อันนี้กระต่ายดำภูพานที่มีเบอร์หูจากศูนย์นะคะ
ครับ
ตัวผู้กับตัวเมียอันนี้
เบอร์อะไรครับช่วยดูด้วย
จริงๆก็ไม่ต้องเป็นกิ่งตอนองุ่นป่า
ยิงตอน องุ่นป่า
ถ้าถ้าถ้าใครอยากซื้อมาปลูกก็อย่าอย่าไปซื้อที่แบบต้นเท่าแขนเท่าขาเงี้ยคือมันเป็นองุ่นเขาโละทิ้งแล้วเขาก็ตัดมาชำมันจะไม่ไม่ให้ผลผลิต
อ๋อ อ๋อครับ
ยากแล้วมันอร่อย มันจะมีกลิ่นหอมคล้ายลิ้นจี่
อ๋อ
เนี่ยมันไม่สุกพวงก็
ต้อง
นี่ให้น้อง
ต้องเก็บเป็นลูก
ให้น้องลองชิมดูว่าว่ามันเป็นกลิ่นยังไงมันหอมไหม
ๆเป็นไง
อร่อย
รสชาติอร่อย
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนมันไปเบิง ปลูกองุ่นยังได้กินมันสิแล้งได้จังใด มันคล้องจองกันบ่เนาะ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับผม มื้อนี้นะครับผมสิพาไปเบิงไร่องุ่นในภาคอีสานนะครับผมก็บ่ฮู้คือกันว่าองุ่นมันสิปลูกได้ในภาคอีสานจนได้กินหมากกินผลนะครับ ก็คลิปนี้อาจสิเป็น แรงบันดาล แรงบันดาลใจของ เกษตรกรในหลายคนนะครับที่ ยังคิดว่าสิเฮ็ดอีหยังสิปลูกอีหยังสิเลี้ยงอีหยังดีนะครับ ไปเบิ่งนะครับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ วัยรุ่นยุคยุคใหม่คือ รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับก็เป็น ผู้หญิงนะครับตัวน้อยๆคนหนึ่งครับที่สามารถสร้างไร่องุ่นจนเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ผมคนไปทายผมก็ยังยังอายนะครับยังอายว่าอายน้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้เป็นหยังเฮาคือเฮาเฮ็ดหยังอยู่นะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าความสามารถของอ่า วัยรุ่นเด็กคนหนึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดได้ ส่ำนี้นะครับกะมา อาจสิเป็นแรงบันดาลใจของ หลายๆคนนะครับให้ ลงมือเฮ็ดอีหยังสักอย่างนะครับ อ่า อย่าจำกัดที่ความคิดเจ้าของว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะครับองุ่นเป็นพืชที่อยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเอามาปลูกในประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคอีสานดินอีสานแห้งแล้งนี่เป็นหยังคือปลูกได้ครับเขาเฮ็ดจังไดจึงปลูกได้ ไปชมไปเบิ่งกันครับว่าเขาเฮ็ดจังไดครับเอาตามผมไปครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับวันนี้พบกับช่อง Phu Tai Mook นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ไร่องุ่นนะครับองุ่นที่จังหวัด มุกดาหารนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปชมกันครับ <coughs> พิธีกรโอเคเดี๋ยวไปดูเจ้าของก่อนนะครับเจ้าของฟาร์มว่า ความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เจอน้องนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
ชื่อกิ๋วค่ะ
ชื่อกิ๋วนะครับน้องกิ๋วนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่
ใช่ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วครับนี่กี่เดือนกี่ปีแล้ว
อ่าบางบางต้นก็เข้าปีที่สองค่ะ มันเป็นการลองผิดลองถูก
อ๋อสองปีแล้ว
แบบว่าสองปีแต่ว่าก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าตอนนั้นเลี้ยงแพะไว้ด้วยแพะมันก็มาทำลายแล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบมีกระปิดกระปอย
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ไพโรจน์นาแก้วนะครับที่พามาชมนะครับเป็นไกด์นำพา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกระต่ายดำภูพานด้วยได้ยินว่าน้องเขาเลี้ยงกระต่ายดำภูพานมีกี่ตัวครับ
กระต่ายดำภูพานมีหกค่ะ
มีหกตัวเดี๋ยว
แต่ว่ามีพันธุ์อื่นด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเดี๋ยวตอนนี้ไปดูสวนองุ่นก่อนนะครับอ่า เชิญเลยครับเชิญ
เชิญเลยค่ะ
อยู่บ้านหนองนกเขียนครับ
อยู่ ที่นี่มุกดาหาร
อ่าบ้านหนองนกเขียนค่ะ
หนองนกเขียน
ตำบลร่มเกล้า
ตำบล
อำเภอนิคมคำสร้อย
ร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ตอนนี้องุ่น เริ่มที่จะ <laughs> โอ้โหสวยงามมากครับ
เริ่มสุกค่ะเริ่มสุก
<laughs> เริ่มสุกงอมอืม
สายพันธุ์ก็ตัดไปแล้วเนาะ
ค่ะบางสายพันธุ์ตัดไปแล้ว
อืม
บางสายพันธุ์ยังไม่สุก
อ๋อ
มีสายพันธุ์ไหนบ้าง
อ่ามีอันนี้จะเป็นองุ่นญี่ปุ่นนะคะ
องุ่นญี่ปุ่น
ไซมัสแคท บางคนก็เรียกไซมัสคัตโตะอะไรเงี้ยค่ะ เรียกไซมัสแคทก็ได้ ไซมัสคัตแล้วแต่คนจะเรียก
อืม
เป็นราชาองุ่นญี่ปุ่น
อ๋อ
เป็นราราชาองุ่นเขียวของญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอมาปลูกที่เราแล้วแดดมันดีแล้วถ้าสุกมันจะเป็นสีเหลืองๆแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คือออกสีเขียวเลย
อืม ครับ เขาต้องการอุณหภูมิยังไงครับนี่อากาศ
ก็อุณหภูมิบ้านเราปลูกได้สบายเลยค่ะ คือไม่ได้ไม่ได้ต้องการอากาศหนาวแต่ว่ามันจะผิดที่แบบว่าตอนสุกมันจะสีไม่เหมือนต้นฉบับเฉยๆแต่ก็ปลูกได้โตเจริญเติบโตเหมือนเดิม
อากาศร้อนเงี้ย อ๋อ อืม
คือทุกคนจะคิดว่าหนาวถึงจะปลูกได้ แต่ว่าอากาศบ้านเรานี่ก็ปลูกได้ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ super sweet
เอ้าไม่ใช่พันธุ์เดียวกันเหรอครับ
ไม่ไม่ค่ะ
อืม
อันนี้สุกสีดำแต่ว่าถ้าออกมาแรกๆก็เขียวเหมือนกันแต่ว่าถ้าเริ่มสุกมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี
อ๋อ
เป็นสีดำ
อ๋อ ออกผลหน้าฤดูไอเดือนไหนครับนี่เดือนไหน
เอ่อออกผลนี่ไม่จำเป็นว่าเดือนไหนอยู่ที่ว่าเราแต่งกิ่งตอนไหน
ตอนไหน
คือหลังจากที่เราแต่งกิ่งไปแล้ว แล้วแต่สายพันธุ์ส่วนมากร้อยยี่สิบวันมันก็จะสุก
ร้อยยี่สิบวัน
จากจากวันที่เราตัดแต่งกิ่ง
ปีหนึ่งกี่ครั้ง
ปีหนึ่งสามารถให้ผลผลิตได้สองครั้งค่ะ
สองครั้งโอ้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
<laughs>
แต่แต่ว่าที่ที่ประเทศเราอ่ะมันจะมีฤดูฝน
เป็น
ปัญหามันก็คือฝน องุ่นจะไม่ชอบฝนแต่ว่าร้อนนี่ชอบชอบแบบแดดแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือเราก็เลยมีหลังคา
อืม
กันกันฝนแล้วก็กันน้ำหมอกน้ำค้าง
อ๋อครับผม
ค่ะถ้าถ้ามีหลังคาแบบนี้ก็จะทำให้ ทำผลผลิตได้ปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้ง
เพราะว่าเราไม่กลัวฝน
ตอนนี้ปลูกมาสองปีแล้ว
ใช่
ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้
ก็ถือว่ากำลังลองผิดลองถูก
<laughs> ก็ลอง สวนทางกับลูกค้าเมื่อกี้
ใช่ลูกค้าเพิ่งกลับไป
อ๋อเหมาไปเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อลูกค้ามันไม่ไม่สุกลูกค้าก็เล็มเล็มหาเดินหาลูกสุกอยู่
เยอะไหม กิโล อ๋อเร็วๆปลอดสารพิษไหมครับนี่
ก็คือ ปลอดปลอดสารพิษค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าเดินเดินเล็มหาลูกสุกอยู่มันยังไม่สุกดีอะค่ะ
โอเค ครับ ก
ปลอดสารพิษ
็ ที่มุกดาหารนะครับคิดว่าอ่า ผมเพิ่งจะมาเจอนะครับ มีไหมที่มุกดาหารที่อื่นมีไหม ไม่มีใช่ไหม
ที่ที่รู้ก็คือไม่มีหรือว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ต้นสายพันธุ์อีก
น่าจะมีที่เดียวนะ มีกี่สายพันธุ์ครับนี่
อ๋อมีหลายสายพันธุ์ค่ะแบบกำลังทดลองบางพันธุ์ไม่โอเคเราก็เปลี่ยนพันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็หลักๆก็จะมีอ่าไซมัสแคทแล้วก็มีแบ็คโอปอ
ใส่ ใส่มัดแคท
โอ้
แบ็กโอปอ
แบ็คโอปอนี่จะสีดำ
แบ็กโอปอนี่คือสีดำนะครับ
ใช่ แบ็คโอปอ อันนี้มันบางแล้วเริ่มเริ่มตัดออกไปบ้างแล้ว
อันนี้ที่ตัดรุ่นก่อนเนาะ
ค่ะ
มันสุกก่อน
มันสุกก่อน แบ็คโอปอ
โอ้สวยเลย น้องเขาทำได้ดีนะครับ <laughs> ปลูกได้สวยเลย
กับอันนั้นเนาะใส่มัดแบบ ใช่ไหม
อันไหนคะ
แล้ว
อันนั้นสีแดงเหรอ เวเลส
สีแดง
สีแดงอันนี้
ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อันนี้อีสายพันธุ์
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
เวเลสค่ะ อันนี้มันลูกเล็ก ลูกเล็กแล้วก็เปลือกบางแต่ว่า
มีเมล็ดไหม
ออก ออกดอก อ่าโดยสายพันธุ์แล้วมีเมล็ดแต่เราสามารถทำให้ไม่มีเมล็ดได้
อืม โอ้จัดเป็นที่
คือดูดูต้นต้นนี้คือมันทดลองปลูกหนูเพิ่งทดลองปลูกสายพันธุ์ต้นเล็กๆก็ให้ผลผลิตแล้ว ตัดออกไปหลายพวงแล้วนะคะต้นนี้
อืม
ใช้ต้นพันธุ์อะไรนะ แนะนำต้นพันธุ์มา
อ่าการปลูกเริ่มแรกก็คือ เป็นต้นองุ่นป่าอย่างนั้นเลยค่ะ
แบบนี้เลย
ใช่ต้นเล็กๆอ่ะ
ขยายไป
อ่าเป็นกิ่งตอนองุ่นป่า
อันนี้กิ่ง
ปลูกแรกๆใช่ค่ะนี่ค่ะคือคือกิ่งตอนจากตรงนี้
กิ่งตอนเหรอครับ อืม
นี่นี่แค่นี้อันนี้มันแตกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
กิ่งตอนอยู่แค่นี้
นึกว่าเป็นเมล็ดไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ค่ะต้องเป็นกิ่งตอนองุ่นป่า
กิ่งตอน องุ่นป่า
ถ้าถ้าถ้าใครอยากซื้อมาปลูกก็อย่าอย่าไปซื้อที่แบบต้นเท่าแขนเท่าขาเงี้ยคือมันเป็นองุ่นเขาโละทิ้งแล้วเขาก็ตัดมาชำมันจะไม่ไม่ให้ผลผลิต
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องเริ่มที่องุ่นป่าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์แล้วก็ อ่าอันที่ที่กิวทำเนาะก็คือปลูกองุ่นป่าให้โตมา โตกว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ย อยู่ก็จะตัด ตัดตรงนี้ตัดตรงข้างบนเนี่ย
แล้วก็ต่อ
แล้วก็หากิ่งตาพันธุ์ดีที่เราต้องการอ่ะพันธุ์ไหนก็ได้ที่เราชอบมาต่อ
ต่ออ๋อต่อได้
ค่ะติด เสียบยอดเอา
ครับ
ค่ะแค่ตาเดียว
อืม
ตาอุ้มๆสวยๆหน่อยอ่ะแค่แค่ตาตามกิ่งนี่แหละ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือมันไม่สุกทั้งพวง
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้สุกหรือยังนี่
อาสีเหลืองนี่สุกแล้วแต่ว่าจะมีบางลูกที่ยังไม่สุกก็ต้องรออีกนิดให้มันสุกทั้งพวง
อ๋อ อืมอืม
สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลลามลงมาเงี้ยมันก็จะสุก
อ๋อสังเกตขั้วมัน
แต่แต่เราก็ดูผลเป็นองค์ประกอบด้วย
อ๋อถ้าถ้าสีเขียวนี่ยังยังไม่สุก
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเหลืองหน่อยหนึ่ง
ใช่
มันยังไม่สุกทั้งพวง
ใช่ค่ะมันเป็นปัญหาอยู่พันธุ์นี้ตอนนี้อ่ะมันปลูกยากแล้วมันอร่อย
นะครับ
มันจะมีกลิ่นหอมคล้ายลิ้นจี่
อ๋อ
เนี่ยถ้ามันไม่สุกทั้งพวง
ต้อง
นี่ให้น้อง
ต้องเก็บเป็นลูกๆนะ
ให้น้องลองชิมดูว่าว่ามันเป็นกลิ่นยังไงมันหอมไหม
เป็นไง
อร่อย
รสชาติอร่อย อร่อยเป็นไงหอมหวาน
มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆไหมหอมเหมือนลิ้นจี่ มันเป็นเอกลักษณ์ของพันธุ์นี้
เดี๋ยวต้องให้พ่อชิม <laughs> อืม กินจะเหมือน ลิ้นจี่จริงๆครับ หวาน หวานแล้วก็ เปรี้ยวแทบจะไม่มีนะครับกินจะเหมือนลิ้นจี่
เอาให้ไหม
โอ้แม่กิน นะพ่อชิมเดี๋ยวพี่ตัดให้อยู่
มันตัดทั้งพวงไม่ได้มันไม่สุก
อีกอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งยังไม่รู้
มันมีไอ้ใยแมงมุม
สดๆครับ ปลอดสารพิษแน่นอน
สีดำนี่ก็
ทำอะไรบ้างเดี๋ยวนี้แนะนำทำอะไรบ้างนอกจากหุ่น
นอกจากองุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ทำเกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน
ก็โซนโน้นก็จะเป็นเงาะเพิ่งปลูก แล้วก็จะเป็นร่องร่องสวนเป็นคลองเป็นอะไรก็จะมีต้นมะพร้าวรอบสวนมีกล้วย
ข้างนอกนะครับ ว้าว มีกล้วยนะครับ
มีทุเรียนป่าปลายค่ะ ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นกระต่ายดำภูพานค่ะ
อ่าดูนะครับตัวเล็ก ทำคนเดียว คนเดียวใช่ไหม
อ่าทำคนเดียวแต่ว่าพ่อก็มาช่วยตัดหญ้าตัดอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ อ่าเกษตรรุ่นใหม่ไฟแรงดีมากเลย พี่ไพโรจน์มีอะไรจะถามน้องไหมครับ
ก็คงไม่มี มาบ่อย
<laughs>
ก็เห็นน้องก็ทำ
ผมอยากฝากฝากให้พี่เป็นพิธีกรช่วยหน่อย
อ๋อก็ดูอยู่เรื่อยครับ
<laughs> ใช่อะไรหรอก อ๋อ
ติดตามน้องก็อยู่เป็น เอฟซีน้องอยู่ครับ
อืม อืม
อิวสีเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี
ก็
ดูเรื่อง
เป็น
เดี๋ยวจะ
องุ่น
อาจจะได้มาเรื่อยๆครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มี ชื่อสวนอะไรครับนี่ชื่อ
อ๋อตั้งใจว่าจะ
ตั้งตั้งชื่อยัง
จะจะตั้งชื่อว่าเป็นบ้านองุ่นพุทธินันท์นะคะ
อ๋อบ้านองุ่นพุทธินันนะครับจำไว้นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง บ้านสวนองุ่นพุทธินัน มุกดาหารนะครับอำเภอนิคมคำสร้อย ตำบลไหน
ลบเก้า
ตำบลลมเกล้านะครับ ก็
บ้านหนองนกเขียน
บ้านหนองนกเขียนนะครับ
ตำบลร่มเกล้า
เดี๋ยวต่อจากนี้แล้วเราจะไปชมกระต่ายดำภูพานนะครับได้ยินน้องเขาว่ามีเบอร์หูด้วยไหม
มีอยู่ค่ะ
รับมาจากศูนย์นะครับอ่าเลือด เลือดร้อยนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ไปเลย อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มกระต่ายนะครับอ่าได้ยินว่ามีกระต่ายดำภูพานเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าน้องแนะนำด้วยครับกระต่าย
ค่ะ อันนี้กระต่ายดำภูพานที่มีเบอร์หูจากศูนย์นะคะ
ครับ
ตัวผู้กับตัวเมียอันนี้
เบอร์อะไรครับช่วยดูด้วย
จริงๆก็ไม่เคยดูเลยนะ
<laughs> P
นะคะ
P
P ห้าสองศูนย์หนึ่งค่ะตัวนี้
P ห้าสองศูนย์หนึ่งตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวนี้ตัวเมีย
เนี่ย ห้าสองศูนย์หนึ่ง
อันนี้ตัวผู้ตัวผู้นี่
ก็
P ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเกินสองโลนะครับคิดว่าใช่ไหมพี่
สามโลถึงอยู่
นะ
สามโล
เกินสองโลสามโลน่าจะถึง มีอยู่ สองตัวทางโน้นอีก
ไอ้ที่มีเบอร์หูอีกอีกตัวแบบเขาเอาไปผสมอยู่ค่ะ
อืม ทั้งหมด
แต่ว่ามีจากของพี่ไพโรจน์ด้วย
อืม
ก็อยู่โซนโน้น
ส่วนโน้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวนี้ก็เป็นดาวพันธุ์
ใช่ค่ะตัวสีดำดาวภูพาน
อ่าแท้นะครับ
ดาวภูพานแท้จากภูตะวันฟาร์ม
จากภูตะวันฟาร์มนะครับ อันนี้เพิ่งคลอดลูก มีกี่ตัวครับลูก
คลอดเก้าเหลือสี่
เหลือเหลือสี่
ลูกแรก
แม่แรก อ่าส่วนนี้คือคือภาพรวมนะครับสำหรับฟาร์มกระต่ายนะครับทั้งหมด กี่ตัวน้อง
ประมาณยี่สิบค่ะรวมกับ
ประมาณยี่สิบตัวนะครับ
คันอื่น มันซ่อนอยู่ <laughs> มันแอบ
ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจนะครับศึกษากระต่ายดำภูพานก็มาที่ฟาร์มนี้ได้นะครับ ฟาร์มนี้ มีเลือดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากภูตะวันฟาร์มนะครับ ยืนยันนะครับพี่ครับก็ฝากติดตามไว้นะครับก็ชื่อฟาร์มชื่ออะไรน้อง
ก็บ้านองุ่นพุทธินันนะคะแล้วก็ทำหลายอย่าง
พุทธินันนะครับ มีเบอร์ติดต่อไหม
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
หกเก้าศูนย์เก้าค่ะ
หกเก้าศูนย์เก้า นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องสนใจนะครับในการมาศูนย์ศึกษาเรียนรู้นะครับเกษตร ผสมผสานเนาะบ้านพุทธินันนะครับ มีทั้ง กระต่ายดำภูพานแล้วก็สวนองุ่นนะครับที่เป็นจุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับน้องที่ แนะนำนะครับก็ ก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอาหารปลาใช่ไหมครับ
อ่ะไปให้อาหารปลาลองดูค่ะว่ามันจะขึ้นมากินไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ดูบรรยากาศนะครับ มีขวัญไหม
น้องมากับพี่เร็ว
มามา ดูบรรยากาศ อ่าตีนเขา สวยมากครับถ้าทำดีๆจัด เดินไปกับพี่เลย ในสวนนี้มีอะไรบ้างครับมีกล้วย
มีกล้วยมีมะพร้าวมีเงาะ มีทุเรียนค่ะ
มีมีทุเรียนด้วย
มะละกอ
น้ำตลอดปีป่ะครับ
ผสมผสาน น้ำมีน้ำอยู่อยู่ค่ะตลอดปี
ตลอดปีเนาะโอ้น้ำใสเลย ไปเบิ้งป่าครับพี่น้อง ไปเบิ้งป่าเพิ่น
ไม่รู้มันจะขึ้นมากินหรือเปล่านะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมเงียบจังเลย เงียบมาก
เงียบมาก
ตรงนู้นก็จะมีทุเรียน
มี มีปลาอะไรบ้างครับนี่มีปลาอะไรบ้าง
ปลาปลาน้ำจืดอะค่ะมี
ปลาน้ำจืดปลานิล
อะไรบ้างนะ
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
อ๋อมีมีเห็นตัวอยู่เห็นตัวขึ้นมากินแล้ว
ยี่สกเหรอ เริ่มเริ่มมาแล้ว
มีอินทผลัมนะ
อ่ามีอินทผลัมด้วยค่ะ
มีกี่บ่อครับ สองบ่อ
ตรงนี้เป็นบ่อ บ่ออะไรนะบ่อสองพันห้าค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเรามาขุดอันนี้คลอง ขุดคลองเอง
อืม
แล้วก็บ่อก็มีตรงนั้นด้วยแต่ตรงนั้นน่ะเก็บน้ำไม่อยู่
อืม
ข้างบนอีกสาม
บนอีกสาม
ข้างบนอีกสาม
อืม
มันสระโครงการนะคะสี่สระ
สาม อืม
แต่เก็บน้ำอยู่จริงๆก็สองสระ
โอ้ น้ำเก็บอยู่ตลอดปีเลย
อยู่ตลอดปีค่ะ
โอ้ยพอดีต้มแล้วพี่น้อง
เนี่ยไม่ได้กินเลยจับไม่เป็น
พอดีต้มแล้วนี่
<laughs> เอ้ยวันหลังมากินเตรียมมากินข้าวปลามากินปลาเนี่ย
เออเหมาะเลยข้าวป่าเนี่ย
ค่ะ กินข้าวปลา
เออ ดูอยู่ตีนเขาครับข้างหลังเป็นเขา
ผู้ลุงคุ้มอะค่ะ
ภูลุมขุม
ผู้ลมใช่ไหมลมคุ้ม
ลม ลมขุม
วัดเป็นวัดอะค่ะ
อ๋อข้างข้างเทิงนี่คือภูลมขุม
แม่จ้าทางเทิงมันเป็นวัดวัดผู้ลุงคุ้ม
ที่ที่เป็นโดมน่ะบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
ไปตรงนู้นไหมคะทุเรียน
ไปครับ ไปสวนทุเรียน
ทุเรียนแบบ ไม่ไม่เป็นสวน ไม่เป็นสวนปลูกกิน
<laughs> ปลูกกิน
เหลือเนาะ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ทุกอย่างที่อยากกิน
<laughs> มีกล้วยมีอินทผลัม ทุเรียนมีจักต้น
ทุเรียนปลูกปลูกแบบปลูกเป็นร้อยค่ะแต่ว่า
โอ้ใหญ่แล้วนี่
บ่ฮู้ว่าสิรอดจักต้น แบบตามแถวริม
รอดแล้วละ ใหญ่แล้ว อินทผลัม
อินทผลัมเนื้อเยื่อนี่มียี่สิบต้นค่ะก็ปลูกอยู่โซนโน้น
พื้นที่มันกว้างครับพี่น้อง
ยังรกอยู่ค่ะดูแลไม่ทั่วถึง
ดูตัวเล็กคนเดียวดูแลทำได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะเนี่ย
ตรงนั้นจะเป็น สละ
เหมือนคลองไส้ไก่เลยแม่นบ่
ค่ะคอไส้ไก่
อืม
ยังไม่ได้ตัดหญ้า สละตรงนั้น ทุเรียนต้นนี้จะสวยที่สุดแล้วค่ะอายุยังไม่ถึงปีนะ
<laughs>
สวยที่สุดแล้ว
สวยจริงอะ
อายุยังไม่ถึงปีต้นนี้
ยังไม่ถึงปี
มีกลิ่นตุๆไหมหนูยังหาศพมันไม่เจอ
อืม นึกว่าน้ำหมัก
ไม่ไม่ ไม่รู้กลิ่นอะไร
หนู
ยังหาตัวมันไม่เจอเลย
อยู่หลังต้นทุเรียน
เจอไหมเจอหนูเหรอคะ
หนู โอ้ยบอกเยอะไม่ได้เนี่ยบอกไปเดี๋ยวว่าโอ้ผมจมูกดี
เนี่ยเห็นภาพ
<laughs>
เป็นหนูหมามันกัด
ตรงนู้นก็จะเป็นเงาะเงาะก็
เงาะก็มี
มันกระทบแรงตอนนั้นยังติดตั้งระบบน้ำไม่เสร็จเพิ่งเสร็จไม่นานนี้ก็เลยเพิ่งฟื้นนะคะ
อ่า โอ้ เงาะก็มีครับ
ยังขี้เหร่อยู่เงาะ
อืม
โซนนู้นแหละ คลองตรงนี้น้ำเริ่มไม่อยู่แล้วน้ำหมด
ก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เนาะ
อ่าต้องโทรมาก่อนนะเพราะว่า
โทรมาก่อน
อยู่ก็มีงานประจำอยู่
อ่าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ ว่าจุดเด่นเพิ่นก็คือสวนองุ่นนี่แหละครับ <laughs> บ่มีไผปลูกได้ <coughs> แหนแดง โอ้อันอันนี้อยู่ตลอดปีแล้วน้ำตรงนี้
อันนี้อยู่ตลอดปีเลย
ครับ
รดน้ำเงาะก็คือจะใช้น้ำบ่อนี้แหละ
อ๋อ
แต่ว่าทุเรียนอ่ะใช้เจาะบาดาล เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยองุ่นองุ่นนี่เจาะบาดาลแต่ว่าเงาะนี่น้ำบ่อ
เออ
มันมีอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมา มีเยอะกว่าทางนี้อีก
และนี่ก็คือพื้นที่ของน้องกิ๋วแห่งบ้านองุ่นพุทธินัน เกษตรกร
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
อายุยังน้อยที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในการที่จะทำลายกำแพงของคำว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานได้ที่บ้านสวนองุ่นพุทธินันเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า ติดต่อ น้องกิ๋วนะครับ ก็สามารถติดต่อล่วงหน้านะครับ
ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือมันไม่สุก
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม
อ๋อ อันนี้สุกหรือยัง
อ่าสีเหลือง
ช่อง Phu Tai Mook ขอบคุณครับ
แล้วแต่ว่า บางลูกที่ยังไม่สุกก็ต้อง